สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นทีแชนแนลคลิปนี้จะมาสอนวิธีการเป็นหมอเทวดา รับ quest ที่ไหน ฝึกวิชายังไง แล้วจะหาคนไข้ได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ในเกมนี้การเป็นหมอจะไม่ใช่คลาสที่เราเลือกตอนเริ่มต้นเกมนะ เราจะต้องไปทำ quest โดยตอนแรกสุด เรากดที่คำสั่ง profession จากนั้นให้มากดที่ตรง healer แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นเครื่องหมาย quest บอกเราครับว่าต้องไปที่ไหน จุดทำ quest จะอยู่ที่พื้นที่ตรงนี้ จุดวาร์ปใกล้สุดคือ Mercy Heart Town จะอยู่บริเวณนี้ของแคว้นซิงเหอ วาร์ปมาตรงนี้ครับ เมื่อวาร์ปมาให้มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ผ่านทุ่งดอกไม้สีม่วงนี้ไป วิ่งมาเรื่อยๆ พอมาถึงตรงนี้ก็จะเจอคุณหมอกำลังรักษาคนไข้ เขาบอกว่าตอนนี้เขายุ่งมากๆเลยต้องการผู้ช่วย ก็จะมี quest ขึ้นให้เราไปเก็บสมุนไพร พอทำครบทุกอย่างเราก็จะได้ทักษะการรักษาไข้ครับ เมื่อเราได้วิชาหมอมาแล้ว เราก็จะตระเวนออกรักษาคนไข้ครับ แต่ในช่วงต้นเราเป็นแค่หมอมือใหม่ อาจจะยังรักษาโรคร้ายแรงไม่ได้ ให้มาเก็บเลเวลกับ NPC ก่อน โดยสัญลักษณ์จะเป็นรูปน้ำเต้าแบบนี้ เขาจะขึ้นว่า Heal the Illness พอเรากดปุ๊บจะมีชื่อโรคบอกมา อันนี้ Heart Flutter หัวใจเต้นแรง ถัดลงมาจะเป็นค่า Healer's Mastery ที่เราควรมี ในเคสนี้ควรมีอย่างน้อย 4,900 ตอนนี้เรามี 8,814 รักษาได้แน่นอนครับ เราก็กด Space เพื่อ track เราจะเห็นสัญลักษณ์ขึ้นในแผนที่ชัดเจนครับ ขอเปิดไฟก่อน
With me around.
เรามาเจอเขาจะคุยกับเขาก็ได้ หรือว่ารักษาเลยก็ได้ครับ กดใช้ Vincent ปุ๊บเอาเมาส์ชี้ที่ตัวเขา แล้วก็กด Q F เลย ขั้นแรกจะเป็นการวินิจฉัยโรค ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเป็น Heart Flutter อันนี้หัวใจเต้นแรงเป็นการเจ็บป่วยภายใน ก่อนที่เราจะเริ่มรักษาจะมีคำสั่งตรงนี้ มี 2 อัน อันแรก Physiotherapy เป็นการรักษาอาการบาดเจ็บภายนอก เช่นพวกข้อต่อหลุด กระดูกหัก ปวดหัว ส่วนฉี therapy จะเป็นการรักษาภายในหรือว่าการรักษาทางจิตใจ ซึ่งผู้ป่วยบางคนเขาจะขึ้นว่าเป็น mental illness อันเนี้ยหัวใจเต้นแรงน่าจะเป็นการเจ็บป่วยภายในครับ เราก็จะใช้ชุดการรักษาฉี therapy และถ้า skill ของเราสูงพอเราสามารถกด Quick Treatment กดปุ๊บรักษาได้ทันทีเลย แต่ว่าถ้า skill ของเรายังไม่พอ มันจะมีแค่คำสั่งนี้ครับ Start Treatment เริ่มการรักษา เดี๋ยวผมเอารักษาแบบ Manual ให้ดูก่อนแล้วกันนะ ตัวมินิเกม จะเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูส่วนที่สำคัญกันนะ เวลาในการรักษามีให้ 20 นาที ถ้าหมด 20 นาทีแล้วยังไม่จบก็จะถือว่าเราแพ้ครับ ก็ต้องเริ่มรักษากันใหม่ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ปกติใช้ไม่ถึง 20 นาทีครับ ถัดมาจะเป็นจำนวน turn มีทั้งหมด 10 turn ถ้าจบแล้วโรคยังไม่หาย ก็ถือว่ารักษาพลาดต้องเริ่มรักษาใหม่ ถัดมาส่วนที่สำคัญมากๆก็คือตรงนี้ครับ เขาจะบอกว่าเมื่อจบ turn เชื้อโรคจะทำอะไร อันนี้เขาบอกว่าเมื่อจบ turn เมื่อไหร่ ตัวโรคร้ายจะโจมตีใส่เราครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเลือดของเชื้อโรค ตอนนี้มีอยู่ 8,103 ส่วนเลือดของเรามีอยู่ 5,832 ถัดมาตัวสำคัญก็คือการ์ด เริ่มต้น ในทุก turn เราจะมีการ์ด 5 ใบครับ โดยจะแบ่งออกเป็นประเภทโจมตีกับป้องกัน และเดี๋ยวมันจะมีการ์ดประเภท buff กับ debuff ด้วย มาดูพื้นฐานกันก่อนแล้วกันนะ เนื่องจากเราใช้ชุดการ์ดของฉี therapy การ์ดที่เป็นโจมตีจะเป็นคล้ายๆลูกไฟแบบนี้ครับ ใบนี้โจมตี damage 140 อันนี้ก็เหมือนกัน ส่วนใบนี้ จะโจมตี damage 200 และลดพลังป้องกันของเชื้อโรคลง 25% จะต้องใช้พลังงาน 2 หน่วย จะเห็นเลข 2 อยู่ตรงมุมซ้ายของการ์ดแต่ละใบนะครับ โดยแต่ละ turn เราจะมีพลังงานอยู่ 3 หน่วย แต่เนื่องจากตอนจบ turn ศัตรูจะโจมตีเรา จริงๆใน turn นี้เราควรเน้นการป้องกัน แต่ผมอยากจะดูว่ามันโจมตีแรงขนาดไหน ถ้ามันโจมตีไม่แรงเราจะได้ไม่ต้องสนใจการป้องกันครับ ผมรุกเลยละกัน ผมใช้การ์ดใบนี้ก่อน โจมตี 200 แล้วลดพลังป้องกันของศัตรูด้วย ใช้พลังงาน 2 หน่วย จากนั้นเราจะใช้ใบนี้โจมตี 140 โดยใช้พลังงาน 1 หน่วย รวมกันก็เป็น 3 หน่วยพอดี ตามพลังงานที่เรามีในแต่ละ turn กดตรงนี้เราก็จิ้มใส่ศัตรู ก็จิ้มด้วยใบนี้ต่อโจมตี 140 เมื่อพลังงานหมดก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เราก็กดจบ turn ไป ถ้าใช้คอมก็กด Space Bar ก็ได้ครับ เดี๋ยวศัตรูจะโจมตีเราละ โหดเบามาก damage ลดไปแค่ 300 ใน turn ที่ 2 อันนี้ขึ้นรูปว่า shield ก็คือเมื่อจบ turn ศัตรูจะสร้างโล่ป้องกันตัวเอง ซึ่งมันจะมีผลใน turn ถัดไปครับ เพราะฉะนั้น turn นี้เราจะโจมตีหนักๆเลย ตัวการ์ดที่เรามีใบนี้ใช้พลังงาน 2 หน่วย เราจะเสียเลือด 2% เพื่อทำการโจมตี damage 330 แล้วอีก 2 ใบที่เรามีก็คือการโจมตีธรรมดา damage 140 ก็เราจะใช้ใบนี้ 1 ใบ จิ้มเข้าไป แล้วก็ใช้ใบนี้อีกจิ้มเข้าไป จบ turn ศัตรูก็จะสร้างโล่ป้องกัน damage ได้ 820 ใน turn ที่ 3 เมื่อจบ turn ศัตรูจะโจมตีเรา แต่ดูแล้วเราอาจจะปิดเกมได้ไวครับ มาดูการ์ดที่เรามีใน turn นี้กัน ใบแรก เสียเลือด 2% เพื่อโจมตี 330 ใบที่ 2 มีสัญลักษณ์ขึ้นมา 2 แบบ การ์ดใบนี้จะโจมตี damage 120 และเติมลูกไฟ 2 หน่วยใน turn ถัดไป ไม่ได้เติมใน turn นี้นะ ใบนี้ก็เหมือนกัน ส่วนใบนี้โจมตี damage 200 และลดพลังป้องกันของศัตรูลงอีก 25% เนื่องจากเขาไม่ได้เขียนว่ามีผลกี่ turn แปลว่ามันน่าจะมีผลถาวรครับ ถ้าอย่างนั้นเราจะใช้การ์ดใบนี้ จากนั้นเราก็โจมตีด้วยอันนี้ครับ เสียเลือด 2% เพื่อโจมตี 330 ใช้พลังงานไฟ 2 หน่วยพอดี เลือดศัตรูใกล้หมดแล้วครับ แต่พลังงานใน turn นี้หมดแล้ว ก็กดจบ turn ไป ศัตรูจะโจมตีมา เนื่องจาก turn ที่แล้วเราใช้การ์ดที่โจมตีแล้วเราได้ลูกไฟเพิ่ม 2 ดวง turn นี้เราจึงเริ่มต้นด้วยการมีพลังงาน 5 หน่วย การ์ดที่เป็นรูปโล่แตกจะเป็น debuff อันนี้ลดพลังป้องกันของศัตรูลง 34% มีผล 2 turn ส่วนอันนี้เสียเลือด 4% เพื่อเติมลูกไฟ 1 ดวงใน turn นี้เลย นี้ก็เป็นโจมตีธรรมดา 140 การ์ดที่เป็นรูปโล่อันนี้จะเพิ่มโล่ให้เรา 187 ส่วนใบนี้เพิ่มพลังป้องกัน 12.5% ไปตลอดการรักษา ตอนนี้เลือดศัตรูใกล้จะหมดแล้วครับ เราเน้นโจมตีเร็วๆไปเลยก็น่าจะได้ผล เราใช้ใบนี้ลดพลังป้องกันศัตรูไปก่อน ใช้พลังงาน1ดวง นั้นก็ใช้ใบนี้โจมตีเข้าไป น่าเสียดายเลือดศัตรูเหลือแค่ 46 แต่ว่าตอนนี้การ์ดโจมตีของเราหมดแล้วครับ ก็ ทำอะไรไม่ได้ละ เพราะว่าพลังงานนี้มันเก็บข้าม turn ไม่ได้นะ ก็ต้องใช้ให้หมดใน turn นี้ไป กดใช้ใบนี้ ก็เพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเรา จริงๆเราจะจิ้มใส่เราหรือจิ้มใส่ศัตรูมีผลเหมือนกันหมดนะ ก็ใช้ใบนี้เสียเลือด 4% เพิ่มพลังงาน แต่ว่าอันนี้เราไม่มีการ์ดอื่นเหลือให้เล่นละ เล่นการ์ดนี้ไปเราก็เสียเลือดฟรีๆ ก็จบ turn ไปครับ ศัตรูเพิ่มโล่ให้ตัวเอง turn นี้ศัตรูจะโจมตี สัญลักษณ์มันจะเปลี่ยนไปจากตอนแรก อันนี้จะเป็นการโจมตีอย่างรุนแรงเลยครับ เลือดศัตรูเหลือน้อยละ เราปิดจบเกมไปเลยละกัน ใช้อันนี้ ยิงโจมตีเข้าไป ชุ เมื่อเลือดศัตรูเป็นศูนย์ โรคร้ายก็หมดไป การรักษาเสร็จสมบูรณ์ ทุกครั้งที่เรารักษาคนได้เราจะได้ Career Notebook 4 เล่มครับ เมื่อสะสมครบก็จะไปเลื่อนขั้นได้ ในกรณีที่คนไข้เป็นโรคไม่ร้ายแรง เราสามารถ Quick Treatment ได้เลยครับ มาถึงปุ๊บ เชื้อโรคมีพลังแค่ 5,600 อันนี้น่าจะ Quick Treatment ได้ เราก็กดปุ่มนี้ไปเลยครับ จุ๊บ เมื่อเราได้ประวัติการรักษามาครบตามจำนวนที่กำหนด เราก็อัปเกรดได้แล้วครับ สอบเลื่อนขั้นเป็นหมอ จุ๊บ ขึ้นเป็นขั้น Expert แล้วครับ และถ้าเพื่อนๆอยากอัพเร็วๆ ก็มีอีกวิธีหนึ่งครับ เราไปที่เมนู Profession เข้าไปที่หมวด Healer มากดตรงนี้ ในขั้นนี้เราต้องการ Career Notebook 80 เล่ม ซึ่งถ้าเราขี้เกียจฟาร์ม เรากดที่ตัวรูป แล้วกดที่ Season Shop เลยครับ จึ๊กเขาให้ จะมีขายอยู่ในร้าน สัปดาห์ละ 500 เล่ม เราก็กดไป เราต้องการ 80 กดค้างเลยครับ ถ้าเพื่อนๆใช้คอมก็สามารถพิมพ์ตัวเลขจำนวนที่ต้องการซื้อได้เลยครับ แล้วก็กด Purchase ใช้ปลาหยก 320 ชิ้น แล้วก็กดอัปเกรด จึ๊กเข้าให้ ใน Season Shop ก็จะมีตัวนี้ด้วย Healer Gift Box อันนี้จะเป็นการอัปเกรดตัวการ์ดที่เราใช้เล่นมินิเกมรักษาคนไข้ครับ แต่ว่ามันจะมาแบบสุ่มนะ สมมุติว่าผมกด 1 กล่อง จึ๊กเข้าให้ จะเจอกล่องที่เราซื้อเมื่อกี้ กดเปิด มันจะขึ้นรายชื่อการ์ดที่เราได้มา มาที่ Profession นี้จะเป็นการ์ดอันไหนที่ได้มาจากกล่องเมื่อครู่ก็จะมีลูกศรขึ้น อย่างตัวนี้การ์ดที่ใช้โจมตี จากเดิม damage อยู่ที่ 120 พออัพเป็นขั้นที่ 2 damage จะเป็น 140 กดอัปเกรด มีใบไหนอีก แล้วก็มีใบนี้เพิ่มโล่จาก 133 จะเพิ่มเป็น 160 ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจกดอัพทีละอันจะกด Quick Enhance เลยก็ได้ครับ ถ้าตัว Healing Mastery ของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการเรียนวิชาแพทย์ คือเราสามารถปรุงยาได้แรงขึ้นครับ มาที่กลุ่มไอเทมแล้วไปที่ Craft จากนั้นมาที่ Brew Medicine เมื่อเราอัพวิชาหมอสูงๆ เราจะทำยาระดับ 3 เติมเลือด 22% และเติมเลือดอีก 8,000 หน่วย ซึ่งกดทีเดียวนี้ได้เลือดมาประมาณเกือบ 60% เลยครับ เราก็กด Craft ไป ถ้าเราจะหาผู้ป่วยที่เป็นผู้เล่นจริงๆ ก็มีหลายวิธีครับ อย่างเช่นการเปิดดูแชทโลก คนนี้เขาบอกว่าต้องการหมอเพราะว่าดื่มเยอะไป เราก็กด Request Co-op พอเราเจอเขาปุ๊บเราก็ใช้ Vincent ไม่หาคนป่วยยากจัง ใช้ Vincent ส่องตัวเขา ไม่ขึ้นล่ะ มีคนอื่นรักษาไปแล้ว อีกวิธีหนึ่งก็คือมาที่กระดาน Bounty Board ครับ ซึ่งสัญลักษณ์ในแผนที่จะเป็นรูปนก อย่างนี้ แต่ว่าตัวสัญลักษณ์มันจะไม่ได้อยู่ตรงป้าย อย่างเช่นเรากด track เครื่องหมายมันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตัวกระดานที่สัญลักษณ์นำทางมาจริงๆอ่ะมันมาออกที่กระดานตรงนี้ครับ เราก็กด ปุ๊บแล้วก็ไปที่ profession แล้วก็กด refresh แต่ว่ามีคนหาด้วยวิธีนี้เยอะมาก บางทีขึ้นมาก็ อันนี้เขาต้องการ scholar เขาไม่ได้ต้องการหมอ น่าจะโดนคดีครับ วิธีที่ 3 ก็ไปที่ profession ไปที่ healer แล้วก็กดตรงนี้ มีคนตอบตกลงนะครับ พอเราว้าไปหาเขาก็กดใช้ Vincent เอาเมาส์ชี้ที่ตัวเขาแล้วก็กด Heal ละ Bone Crack กด Quick Treatment ไปเลยครับ นะ ตามมารยาทเขาก็จะกดไลค์ให้ 5 ครั้งครับ ก็กดขอบคุณเข้าไป Thank you เราก็กดออกตี้โดยการกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็มาที่ Exit ครับ และอีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะไปที่ Online Mode จุดที่ผู้เล่นใน Online Mode จะไปรวมตัวกันเพื่อรักษา ก็จะเป็นตรงนี้ Evercare Clinic จะอยู่ในบริเวณนี้ของแคว้นซิงเหอนะ ที่เราไปพับกระเป๋ากับแม่หมอนั่นแหละครับ คนมีเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งคนป่วยคนไม่ป่วย เจอคนป่วยแล้วครับ เขาจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปคนสีแดงบนหัวแบบนี้ เราก็กดใช้ Vincent เอาเมาส์ชี้ไปที่เขาแล้วก็กด Heal รอเขาตอบตกลงหรือเปล่า เขาตอบตกลงครับ เริ่มการ heal กดใช้ Quick Treatment ไปเลยนะ และตามมารยาทคนที่ได้รับการรักษาก็ควรจะกดไลค์ให้ 5 ครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าเขาเป็นศิษย์ของสำนักเข็มเงิน เขาต้องได้ไลค์สัปดาห์ละ 15 ครั้ง ขอขอบคุณสมาชิกที่ช่วยสนับสนุนกันมาตลอด คุณ MFG เหลงเกม และคุณเนียวฮัม และขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านทำให้ผมสามารถทำคอนเทนต์ออกมาได้เรื่อยๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ